มาหลอมดินมูลค่ากว่า 100 ล้านบาท มาดูกันจะใช่ดินไหมคะทุกคน
ที่หลังจากสกัดเสร็จเราจะได้เป็นผงกิมซัวอย่างนี้ออกมา มันจะหน้าตาเหมือนดินนิดนึง แต่ว่ามันก็คือเป็นทองเนี่ยแหละค่ะ
เราจะเอากิมซัวมาใส่เบ้าหลอม
เท่านี้จะสามารถใส่ได้ 20 โลนะคะ ถึงแม้ว่าจะเหมือนเต็มแต่จริงๆยังไม่เต็มนะ เราจะต้องรอให้ทองละลาย แล้วพอละลายเสร็จมันก็จะยุบลงไปใหม่ อันนี้ยังใส่ได้อีกค่ะ มาแล้ว คนให้ทองมันเข้ากันค่ะ ให้เท่ากันนะคะ แต่จริงๆอันนี้ก็เป็น 99 แล้วล่ะ ให้มันผสมให้เข้ากัน
เราจะเอาแท่งแก้วลงไปจุ่มในเบ้า แล้วก็เอาไปจุ่มน้ำเพื่อให้ได้ทองที่จะเอาไปเช็คเปอร์เซ็นต์
อันนี้มันยังมีแก้วอยู่ค่ะ เราจะเอาแค่ทองอย่างเดียวเราไม่เอาแก้วนะ ได้ตัวทองนี้มานะ แล้วทองเนี้ยเราจะไปเช็คเปอร์เซ็นต์อีกทีนึงว่าได้เปอร์เซ็นต์ตามที่เราคาดไว้ไหมนะคะ ทุกขั้นตอนเราจะมีการเช็คเปอร์เซ็นต์เพื่อให้ชัวร์ว่าเปอร์เซ็นต์ทองเราได้คุณภาพ
จากที่หลอมทองได้ที่แล้วเราก็จะมาเททองลงในน้ำมาดูกันว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไง
บางแล้วควรจะให้ผู้ชายยกให้ค่ะ สวยไหม ค่ะ เราได้ปากการังสีทองมาแล้วค่ะ เห็นก้อนอย่างนี้นี่หนักอยู่เอาเรื่องอยู่นะ